นะครับ
อันนี้คือที่เขาเพิ่งจะทำ study กันแล้วก็เป็นที่มาที่ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของการให้แถลงราคายาบัญชียา
ใช่ครับ เพราะที่เราไปโรงพยาบาลเอกชนเราจะเห็น
ค่ะ
คิว อาร์ code แล้วเราก็พิมพ์ชื่อยาไปนะครับว่า
อืม
ยาที่เราอยากรู้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อย่างโรงพยาบาลแถวเอกชนแถวนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ อย่างพาราเซตามอลเนี่ยเม็ดละ
ค่ะ
สี่ บาท ก็ยังโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นถือเป็นเรื่องหนึ่งที่ นโยบายทางสุขภาพเราก็เปลี่ยนอีก หรือเราจะต้องมีการกำกับ regulation อีกแล้วฮะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นนโยบายขององค์กรกำกับดูแลมากขึ้นแล้ว ซึ่งตอนนี้กำลังมีแนวคิดว่า
อืม
จะต้องมีองค์กรเข้ามากำกับดูแลโรงพยาบาลเอกชนแล้วครับ
เอกชนอืม
เพื่อไม่ให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมัน overrate เกินไป
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าทางถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในนโยบายหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีมันก็มันก็มีสองด้านครับอาจารย์
ค่ะ
นโยบายของรัฐบาลขณะนั้นคือ ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณด้านสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
ในทางกลับกันครับ บุคลากรทางการแพทย์ที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องรับภาระที่หนักขึ้น และการบริการก็จะ drop ลง
ค่ะ
นะฮะจนมีการวิจารณ์กันในหลายหลายภาคส่วนว่า สามสิบ บาทเนี่ย รักษาได้ทุกโรคหรือว่าตายทุกโรค <laughs> นะฮะ
ก็ก็เสริมอาจารย์นิดนึงค่ะถ้าเราจำได้มหาวิทยาลัยหลายๆแห่งรวมถึงมหาวิทยาลัยนเรศวรก็เพิ่งจะเริ่มมีการผลิตบัณฑิต
ครับ
แพทย์
แพทย์
รุ่นแรกๆประมาณสักเลเซประมาณสักปีสี่สาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะโดยประมาณที่เป็นมหาวิทยาลัยภูมิภาคซึ่งแต่ก่อนเราจะต้องถ้าเราอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยคณะแพทย์เนี่ยเราจะต้องไปอยู่ที่ส่วนกลางทั้งหมด
ภูมิภาค ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกว่าจะผลิตออกมารุ่นแรกก็น่าจะปาไปประมาณปีสี่เจ็ด สี่แปดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยขณะที่นโยบายที่ออกมาเนี่ยคือยิ่งกระตุ้นและสนับสนุนเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการ
ใช่ครับ ซึ่ง ใช่ครับ ใช่ครับคือ
เพราะฉะนั้นแพทย์ก็น่าบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือ ก็น่าจะยังไม่เพียงพอนะคะ
ไม่พร้อมใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลย
คราวนี้คุณภาพก็จะตามมาด้วย
ใช่ครับคือ
ค่ะ
คุณภาพเนี่ยมันก็จะเอ่อเขาเรียกว่า drop ลงในช่วงแรกอันนี้ผมพูดถึงในช่วงแรกแล้วนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยคือคือเราลองนึกถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องรับภาระหนักขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ workload ที่หนักหนาอยู่แล้วเพราะว่าอัตราส่วนประชากรที่แนะนำคือถ้าผมจำไม่ผิดของ
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช โอ คือ ประชากร หนึ่งพัน คนต่อแพทย์ ยี่สิบห้า คน
ใช่ค่ะ
นะฮะ ที่ของเราเนี่ยมันไม่ถึง
ค่ะ
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งประชาชนเข้าถึงตรงนี้ได้เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดี
ไม่ถึงคือแพทย์ไม่ถึงแต่แต่ผู้ป่วยเนี่ยเกิน
แพทย์ไม่ถึงเกณฑ์ฮะประชาชนเกิน
ค่ะ
คือประชาชนเข้าถึงหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยได้ดีไหมดีครับแต่ทางการก็ต้องมองนโยบายที่เชื่อมต่อกันก็คือการผลิตแพทย์
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราผลิตแพทย์ได้เพียงพอแล้วฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ที่เพียงพอแล้ว
ค่ะนี่ก็ปาก็ผ่านมาได้ประมาณเกือบยี่สิบปี
ใช่ครับก็สิบแปด
นะคะเพราะนั้น
ปีพอดีครับนับจากนโยบายแรกออกมานะฮะปีออกมา
ค่ะ ค่ะเพราะนั้นทั้งหมดนี้ทุกอย่างก็คงต้องใช้เวลาแต่ก็ถือว่าจากแต่เดิมเนี่ยไม่มีเลย
ใช้เวลาครับ ใช่ครับ
เราจะไม่หันไปมองว่าไม่ต้องอื่นไกลนะอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยไม่เราไม่เคยคิดถึงโรงพยาบาลรัฐเลย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็พยายามจะไม่เจ็บป่วยให้มากที่สุด
ถูกครับอาจารย์
ค่ะ
คือปัจจุบันผมก็ยังไม่เข้าโรงพยาบาลรัฐเลยครับอาจารย์ ถ้า คือเราเรามีทัศนคติอย่างหนึ่งครับอาจารย์ว่าสำหรับคนเอ่อคนที่พอจะมีมีมีรายได้พอพอ
อืม มีกำลังที่จะพอจ่ายได้
ใช่ครับเราก็จะมองถึงโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ อืม
ทีนี้ อย่างเอ่อล่าสุดเนี่ยผมเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะก็คือไปฉีดวัคซีน
ค่ะ
ของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนี่แหละครับ
ค่ะ
พอดีถูกสุนัขกัดนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็โดนไปห้าเข็มครับ
หลายพันค่ะ
ก็ ก็ไปเช็คราคามาครับ
ค่ะ
ฉีดในโรงพยาบาลของรัฐเองเนี่ยนะฮะหลักหมื่นครับอาจารย์
แต่เดิมเหมือนจะเป็น สี่พัน ขยับมา หกพัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นหมื่นละ
เป็นหมื่นเพราะว่ามันเป็นเอ่อพอดีเราเป็นคนยุคยุค Gen X กันนะครับฉีดวัคซีนแล้วเราไม่เคยมีสมุดบันทึกวัคซีนกัน
ค่ะ ใช่
เราไม่รู้ว่าเราเคยฉีดหรือเปล่าบาดทะยัก
ใช่
พิษสุนัขบ้านะฮะ
แล้วเมื่อกี่ปีเท่าไหร่ถึงสิบปีหรือยังเพราะนั้นให้ปลอดภัยเราก็
ใช่ครับ
ฉีดซะเลยดีกว่า
ต้องเป็นฉีดตัวเรียกตัวแพงครับอาจารย์พอตัวแพงปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาลของรัฐเองก็เป็นหมื่น
ใช่ ค่ะ
อันนี้คือราคาหน้าหน้าโรงพยาบาลนะ
และนี่อยู่ในในสิทธิ์ของเราด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ประกันสังคมรับผิดชอบให้ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าผมไม่ใช้ประกันสังคม ผมก็ไปใช้หลักประกันสุขภาพ
ทั่วหน้าค่ะ
ทั่วหน้า ซึ่งเขาจะมีที่ก้าวหน้าก็คือประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบบัญชียาตามหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไว้ได้ครับอาจารย์ ว่าบัญชียาตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมีขององค์การอาหารและยากำหนดไว้นะครับว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจ่ายได้หรือจ่ายไม่ได้ซึ่งในยุคหลังๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราทำบัญชียาเนี่ยครับบัญชียาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์
อืมอืม
หมายความว่าความเจ็บป่วยของประชาชนจะได้รับการครอบคลุมมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราทำ แอล ซี ยามาได้หลายตัว
อื
นะครับก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้น
ม
และก็หลากหลายมากขึ้นครับอาจารย์
คือแล้วสิทธิ์ก็ครอบคลุม
ใช่ครับ
ค่ะไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มคือหรืออยากจะจ่ายตังค์เพิ่มก็ได้
ก็ยังยังรู้ว่ามันมีให้เราเลือกกี่ทางเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็นี่ก็คือพัฒนาการของนโยบายของภาครัฐในทางสาธารณสุขเราครับอาจารย์
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วทิศทางในข้างหน้าเท่าที่ฟังอาจารย์เอ่อเล่าให้เราฟังนะคะผู้เรียนทุกท่านคะก็คือว่าจะเห็นได้ว่าเรื่องยาก็เป็นเรื่องที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องรอดูพัฒนาการ
ครับ
นะคะว่าจะมีการขยับในการ รักษาและคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ป่วยในการที่จะให้บัญชียาแล้วก็ราคายาเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่เป็นการเอาเปรียบผู้ป่วยในภาวะที่กำลังต้องการรับบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขอย่างไรนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคงจะต้องรอติดตามรัฐธรรมนูญ ที่เพิ่งประกาศใช้ก็คือฉบับพศสองพันห้าร้อยหกสิบว่าจะมีการเขาเรียกว่า action หรือทำไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ใช่ครับจะมีการออกกฎหมายลูกมาครอบคลุมมากน้อยเพียงใดครับ
ค่ะซึ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา
ใช่ครับ
ต้องรอรัฐสภาทำงาน
ครับ
นะคะถ้ายังอยู่กันได้ครบวาระก็เข้าใจว่าคงจะมีกฎหมายลูกพระราชบัญญัติเนี่ยนะคะออกมาได้อย่าง
<laughs> ครับ ต่อเนื่องใช่ครับ
ต่อเนื่อง เราก็จะเห็นภาพของการขยายสิทธิ์การคุ้มครองสิทธิ์ของทางด้านกฎหมายการแพทย์และสาธารณสุขได้กว้างขวางและครอบคลุมมากขึ้นนะคะเพราะนั้นก็ฝาก ผู้เรียนอย่าลืมอ่านเอกสารประกอบการบรรยายเพิ่มเติมนะคะทีนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณ ขอบพระคุณอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยอดพลเทพสิทธานะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ผู้เรียนทุกท่านคะอย่าลืมอ่านเอกสารประกอบการบรรยายเพิ่มเติมนะคะ แล้วพบกันในหัวข้อถัดไปค่ะ